เดือน เจ็ด นี้งบ เจ็ดร้อย ตะลุยกินงาน Lanna Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ จะกินอะไรได้บ้าง ไปดูกัน ไส้กรอกอีสาน by คนเชียงใหม่ ไส้กรอกไม้ละ ยี่สิบ สองไม้ สี่สิบ อืม อืมปิ้งกันสดๆ ทอดมันปลากรายเมืองเพชร ชุดเล็ก หกสิบ ชุดใหญ่ หนึ่งร้อย ชิ้นใหญ่ หนานุ่ม หอม วีรวัน หมูยออุบล ไม้ละ สามสิบห้า สามไม้ หนึ่งร้อย อืม ได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศ ชิ้นใหญ่ด้วย ขอบคุณครับ ห้าสิบห้าครับ มะยงชิดนมสด จากมะยงชิดคาเฟ่ สวนชลาลัย อืม เปรี้ยวหวานมะยงชิด หอมนมสด ปลูกเองด้วย ห่อหมกไข่แมงดาทะเล ร้านเพียงฝน ห่อละ สี่สิบ ราดกับน้ำพริกน้ำปลาให้ช่ำอ่ะ นี่นะครับ หมึกย่างมหาชัย ทุกคนดูน้ำจิ้ม อืม กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าเจอคนสวยๆก็แบ่งให้เขากินก็ได้นะ
ครับ ลองทานเนื้อมัน
คำใหญ่ๆ เออ
มาแล้วกินขึ้นสมอง โอ้โห ข้าวปรุงงา ข้าวนกงา ชิ้นละยี่สิบห้า สองชิ้นห้าสิบ อืม มีใส่น้ำอ้อยด้วยนะปือ หมูสะเต๊ะสิบไม้หกสิบ หมูสะเต๊ะร้านป้าม่วย สูตรเด็ด สามสิบ ปี ปะแตงครับผม อืม ชิ้นปั้นสดท่าแพครับ มีชุด สี่สิบ กับ ห้าสิบ แล้วก็ปูจ๋า สามสิบห้า ฮะ กินเลย มันนุ่มเด้งมาก นิชามันปู อ่องปู สามอ่อง หกสิบ ข้าวเหนียว สิบบาท โอ้ย ใจบดี โอ้ย
ร้อยห้าบาทสุดท้ายทุกคนใครบอกบักกัดโคตรกันเลยอะ
ร้านคุณแม่มณีวัน ทองม้วนสด ไส้มะพร้าวอ่อนนะทุกคน อันนี้ ยี่สิบห้า บาทครับ อืม กรุบกรุบมะพร้าว หวาน หอม นมถั่วและญี่ปุ่น ขวดละ สามสิบ ครับทุกคน fresh fresh เลยอะ แล้วก็หอมถั่วและญี่ปุ่นด้วย ร้านสุดท้ายเลยทุกคน ข้าวแต่น้ำแตงโมครับ อืม หวานแบบพอดีครับ ข้าวกรอบนอกนุ่มใน จบไปแล้วครับกับตะลุยกินงาน Lanna Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ กินไปทั้งหมด สิบสี่ ร้านครับทุกคน ในราคาเพียง หกร้อยแปดสิบ บาท ตอนนี้เราเหลือเงิน ยี่สิบ บาทครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่งาน Lanna Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ เจ็ด รอบ หรือว่า เจ็ดร้อย ปีนั่นเองครับผม ยังไงขอฝากงานนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้IntrendChiangmaiขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย